ในเดือนกรกฎาคม เมื่อเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร โดยรวมแล้วโลกจะอุ่นกว่าที่ประมาณ สอง องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับเดือนมกราคม ซึ่งอยู่ใกล้กว่าประมาณ สี่ล้านแปดแสนกิโลเมตร นั่นเป็นเพราะว่าบริเวณทางเหนือครึ่งหนึ่งของโลกมีพื้นที่แห้งแล้งมากกว่าทางใต้ และแผ่นดินมีแนวโน้มที่จะร้อนขึ้นมากกว่าน้ำ ในช่วงฤดูร้อนทางเหนือของเดือนกรกฎาคม แผ่นดินจะร้อนขึ้นมากกว่าในเดือนมกราคม ดังนั้นโลกจึงร้อนขึ้นเล็กน้อยในเวลานี้แม้ว่าเราจะอยู่ไกลจากแหล่งความร้อนของเราก็ตาม ยิ่งดวงจันทร์เข้าใกล้ขอบฟ้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูใหญ่ขึ้นเท่านั้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าภาพลวงตาของดวงจันทร์ มีทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่าชั้นบรรยากาศมีบทบาทเหมือนแว่นขยาย ซึ่งทำให้ดวงจันทร์ดูใหญ่ขึ้น ในความเป็นจริง ถ้าบรรยากาศมีส่วนในเรื่องนี้ ดวงจันทร์จะดูเล็กลง ไม่ใช่ใหญ่ขึ้น ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าภาพลวงตาถูกสร้างขึ้นจากจิตใจของคุณเอง มันสามารถเพิ่มขนาดของดวงจันทร์ได้มากกว่าสองเท่า เมื่อดาวบริวารของโลกลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณไม่มีทางรู้ว่ามันอยู่ไกลแค่ไหน แต่เมื่ออยู่ใกล้ขอบฟ้า คุณจะเห็นวัตถุที่อยู่รอบๆโดยละเอียด มันทำให้ดวงจันทร์ดูใหญ่ขึ้น แต่นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายๆทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ อย่างไรก็ตาม คุณสามารถหลอกตัวเองให้หลุดพ้นจากภาพลวงตานี้ได้ หากคุณก้มตัวลงมองดวงจันทร์แบบกลับหัว หนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่าหนึ่งปี ดาวเคราะห์ดวงนี้ใช้เวลา สองร้อยสี่สิบสาม วันบนโลกในการหมุนรอบตัวเอง และใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า วันบนโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์เต็มรอบ เมื่อประมาณ ห้า ล้านปีก่อน หลุมดำมวลมหาศาลที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเราได้ปล่อยดาวฤกษ์ออกมาจากตัวมันเอง และตอนนี้มันเดินทางผ่านทางช้างเผือกได้เร็วกว่าดาวฤกษ์ดวงอื่นถึง สิบ เท่า วงแหวนของดาวเสาร์นั้นบางมากเมื่อเทียบกับขนาดของมัน หากคุณมีแบบจำลองของดาวเคราะห์ที่มีความกว้าง สาม ฟุต วงแหวนจะบางกว่าใบมีดโกนถึง หนึ่งหมื่น เท่า ดาวพุธมีอายุไม่กี่พันล้านปี ในปี สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความผิดปกติบางอย่างบนพื้นผิวดาว ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันมีขนาดเล็กลง หลังจากการวิจัยเพิ่ม พวกเขาพบว่าดาวพุธยังไม่เย็นลงจนสุด โลกและดวงจันทร์ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากกัน อย่างช้าๆ เท่าๆกับช่วงเวลาที่เล็บของคุณยาวขึ้น นี่คืออีกด้านหนึ่งของแรงโน้มถ่วงของดาวบริวารของเรา ดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรของโลก พวกมันถูกดึงไปที่ดวงจันทร์และทำให้มันเร็วขึ้น ในทางกลับกันสิ่งนี้ทำให้ดาวบริวารเคลื่อนที่ไปสู่วงโคจรที่สูงขึ้น ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกของเรามากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ โชคดีที่เราจะไม่สูญเสียดวงจันทร์ไป ยิ่งมันเคลื่อนที่ออกไปไกลเท่าไหร่ แรงดึงดูดของมันก็จะยิ่งอ่อนลงเท่านั้น หมายความว่าในไม่ช้าโลกของเราจะไม่ผลักดวงจันทร์ออกไปด้วยแรงเช่นนั้น เคล เก้า บี ถูกค้นพบในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดที่เรารู้จัก ครั้งต่อไปที่คุณบ่นเรื่องความร้อนในฤดูร้อนที่แผดเผา จำไว้ว่าอุณหภูมิบนดาวดวงนี้อาจจะสูงถึง สี่พันสามร้อย องศาเซลเซียส นั่นเป็นเพราะมันโคจรใกล้กับดาวฤกษ์ของมันมากๆ ซึ่งชื่อว่าเคลไน ดาวดวงนี้ร้อนกว่าและใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าสักวันหนึ่งดาวยักษ์นี้อาจจะทำให้ดาวเคราะห์ของมันระเหยจากความร้อนจัดของมัน ประมาณซาวน่าพลังงานแสงอาทิตย์ร้อน คุณคิดแบบนั้นไหม ทุกสิ่งบนโลก และทุกสิ่งที่ผู้คนมองเห็นในอวกาศด้วยความช่วยเหลือของกล้องโทรทัศน์และเครื่องมืออื่นๆคือสสารปกติ มันประกอบไปด้วยอะตอมและโมเลกุลที่รวมกันได้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล เกือบ สามในสี่ ของจักรวาลเป็นพลังงานมืด นักดาราศาสตร์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง หากเมื่อหลายสิบปีก่อน พวกเขาไม่พบว่าการขยายตัวของจักรวาลไม่ได้ชะลอตัวลง อันที่จริงมันค่อนข้างตรงกันข้าม เพราะมันเร่งความเร็วขึ้น นั่นหมายความว่าจะต้องมีแรงลึกลับบางอย่างที่ต่อต้านแรงโน้มถ่วง มันได้รับขนานนามว่าพลังงานมืด การเชื่อมแบบเย็นเป็นปรากฏการณ์ในอวกาศ เมื่อโลหะชนิดเดียวกันสองชนิดมารวมกันได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆและความร้อน เมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ดาวศุกร์กลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เป็นที่ยอมรับกันว่านักดาราศาสตร์ไม่สามารถมองเห็นพื้นผิวของดาวเคราะห์ได้โดยตรง เพราะมันปกคลุมไปด้วยชั้นเมฆหนาทึบ แต่ภารกิจอวกาศที่ถูกส่งไปยังดาวเคราะห์ร้อนพบว่าดาวศุกร์เต็มไปด้วยภูเขาไฟร้อนระอุ ภูเขาขนาดใหญ่ หลุมอุกกาบาตนับไม่ถ้วน และที่ราบลาวาขนาดมหึมา อุณหภูมิบนดาวเคราะห์นี้สูงมาก จนทำให้ตะกั่วละลายได้ ส่วนความกดอากาศนั้นมหาศาล จนสามารถบดขยี้สิ่งมีชีวิตได้บ้าบิ่นพอที่จะเหยียบลงไปบนดาวนี้ หากนี่ยังไม่พอ บรรยากาศของดาวนี้เต็มไปด้วยเมฆพิษที่เป็นกรดซัลฟูริก ซึ่งมีกลิ่นแย่กว่าไข่เน่าซะอีก คาร์บอนไดออกไซด์ องค์ประกอบหลักของชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ร่วมกับกรดซัลฟูริก ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ทรงพลัง เป็นผลทำให้ชั้นบรรยากาศด้านล่าง และพื้นผิวของดาว เป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะทั้งระบบ ดาวนิวตรอนมีขนาดเท่าเมืองเล็กๆ แต่มวลของพวกมันคือประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าของดวงอาทิตย์ พวกมันก่อตัวขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมากสิ้นอายุ และแกนของพวกมันก็ยุบตัวลงเอง แกนกลางยังคงกดตัวเข้าไปในตัวมันเองจนกว่าอิเล็กตรอนทั้งหมดจะถูกบดขยี้เข้าด้วยกัน โดยเหลือเพียงนิวตรอนเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ดาวนิวตรอนเป็นวัตถุที่หนาแน่นที่สุดในจักรวาล อันที่จริงเสี้ยวของดาวนิวตรอนหนึ่งช้อนชานั้นมีน้ำหนัก หนึ่งพัน ล้านตัน แน่นอนว่าการมาเอาตัวอย่างนี้และส่งกลับมายังโลกอาจจะเป็นงานที่ยาก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงบนดาวนิวตรอนนั้นแรงกว่าแรงโน้มถ่วงบนโลกของเราถึง สองพัน ล้านเท่า เนื่องจากผลกระทบของดวงจันทร์ที่มีต่อโลก โลกของเราค่อยๆหมุนช้าลงเรื่อยๆ และผมหมายถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆ ที่ประมาณ สิบเจ็ด มิลลิวินาที ทุกๆ หนึ่งร้อย ปี ดังนั้นมันจะใช้เวลา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนที่โลกจะมีหนึ่งชั่วโมงพิเศษเพิ่มขึ้นให้กับวันบนโลก แต่นั่นหมายความว่าตอนที่ไดโนเสาร์ดำรงอยู่หนึ่งวันนั้นมีเวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น บนดวงจันทร์มีสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย อีกทั้งแทบไม่มีบรรยากาศรอบๆเลย นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์สามารถตามรอยหลุมอุกกาบาตที่ตกลงมายังพื้นผิวของดาวบริวารนี้ย้อนหลังไปหลายพันล้านปีได้ ขณะกำหนดอายุให้กับหลุมอุกกาบาต นักดาราศาสตร์พบว่าดวงจันทร์พร้อมกับโลกของเรา ผ่านยุคชนกระหน่ำครั้งหลังเมื่อประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อน เหตุการณ์นี้เรียกอีกอย่างว่าวินาศภัยดวงจันทร์ ช่วงเวลานี้กินเวลาหลายร้อยล้านปี ในระหว่างเกิดขึ้น ดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากผิดปกติชนกับโลก ดาวพุธ ดาวอังคาร และดาวศุกร์ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ใหม่ล่าสุดอ้างว่า ดาวศุกร์อาจจะมีสภาพอากาศที่น่ารื่นรม และคงที่เป็นเวลาหลายพันล้านปีก่อนที่จะเกิดสิ่งผิดปกติขึ้น นักดาราศาสตร์ได้ทำการวิจัยอย่างละเอียดและสร้างแบบจำลองของดาวศุกร์เสมือนจริง แบบจำลองนี้แสดงให้เห็นว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ดาวเคราะห์ที่ร้อนนี้มีมหาสมุทรที่มีน้ำเป็นของเหลว อุณหภูมิที่เหมาะสม และแผ่นเปลือกโลกที่มั่นคง อันที่จริงดาวเคราะห์ดวงนี้คล้ายกับโลกตอนช่วงเริ่มต้นของชีวิตมัน นักวิทยาศาสตร์คาดว่าช่วงเวลาของการพัฒนาที่เหมือนโลกนี้สามารถกินเวลานานกว่า สามพัน ล้านปี ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีลมซึ่งมีความเร็วมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เส้นศูนย์สูตร นอกจากนี้ยังเป็นดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนที่โดดเด่นที่สุดอีกด้วย ชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์ไม่ต่างจากพื้นผิวของมันเท่าไหร่ แต่ยิ่งลึกเข้าไป ความดันก็ยิ่งสูงขึ้น และไฮโดรเจนก็กลายเป็นของเหลว ไกลเข้าไปจนถึงใจกลางของดาว ก๊าซที่กลายเป็นของเหลวนี้จะกลายเป็นไฮโดรเจนที่เป็นโลหะ เช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์อาจจะมีแกนเป็นหิน โดยมีไฮโดรเจนและฮีเลียมล้อมรอบ ในทางกลับกัน แม้ว่ามันจะประกอบด้วยวัสดุที่เป็นหิน แต่แกนกลางก็ยังเป็นของเหลวได้ มนุษย์ได้สำรวจอวกาศมาเป็นเวลากว่า หกสิบ ปีแล้ว และความพยายามนี้ก็ได้ผลสำเร็จอย่างแน่นอน ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเราได้รับการสำรวจแล้ว รวมถึงดาวเคราะห์แคระอย่างดาวพลูโตและเซเรส การสำรวจส่วนใหญ่ดำเนินการโดยโครงการ Voyager ของ นาซา ซึ่งเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และระบบวงแหวนและสนามแม่เหล็กที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมัน ยานอวกาศแฝดนี้ยังคงส่งข้อมูลกลับไปยังโลก และปัจจุบันยาน Voyager หนึ่ง อยู่ในห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว ท้องฟ้าอาจจะดูสงบสุขเมื่อคุณมองจากพื้นโลก แต่ทางช้างเผือกกำลังมุ่งหน้าไปสู่การชนครั้งใหญ่กับกาแล็กซี่แอนโดรเมดา สี่พัน ล้านปีต่อจากนี้ลองตั้งนาฬิกาปลุกสิ กาแล็กซี่เหล่านี้จะมาบรรจบกันและไม่รอดทั้งคู่ ดวงดาวจะผสมปนเปกัน และกลุ่มดาวจะถูกทำลาย ในที่สุด ยักษ์ใหญ่ทั้งสองจะรวมกันเป็นกาแล็กซี่วงรี แต่จากข้อมูลของ National Geographic ดวงอาทิตย์และโลกของเราจะอยู่รอด สิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกจะได้เห็นความงดงามเมื่อกาแล็กซี่ทั้งสองมารวมกัน หลุมดำเป็นปรากฏการณ์ลึกลับและน่ากลัวที่สุดในจักรวาล พวกมันกลืนกินดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ทั้งดวง บิดเบือนโครงสร้างของอวกาศและเวลา แต่จะเป็นยังไงถ้าโลก ดาวเคราะห์บ้านของเรา ตกอยู่ในเงื้อมมือของขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำล่ะ อืม เราจะเห็นอะไรก่อนจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มาดูกันดีกว่า โอเคนะ หลุมดำก็เหมือนคนขี้แกล้งในสนามเด็กเล่น ไม่ว่ายังไงก็ควรหลีกเลี่ยง มันเป็นพื้นที่ในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงสูงจนไม่มีสิ่งใด แม้แต่แสงที่จะรอดพ้นไปได้ มันเหมือนกับฮูดินี่แบบกลับตาลปัตร หลุมดำทุกหลุมมีลักษณะเฉพาะเหมือนกับเกล็ดหิมะ แต่ละหลุมมีมวล การหมุน และประจุของตัวเอง และยังมีขนาดต่างๆกันด้วย อย่างกับกางเกงยีนแน่ เล็ก ผอมเพรียว ปกติ อวบ หรืออะไรทำนองนั้น ยังไงก็ตาม หลุมดำมีสี่ขนาด หลุมดำที่เล็กที่สุดคือมวลเท่าดาวฤกษ์ พวกมันถือกำเนิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์มวลมากพลังงานหมดและยุบลง พวกมันเหมือนหลุมดำเวอร์ชันชิวาว่า ถึงตัวจะเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนู พวกมันเขมือบสิ่งใกล้เคียงเหมือนลูกหมาที่หิวโหย และแม้แต่หลุมที่เล็กที่สุดก็ยังมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึงสามเท่า ต่อไป เรามีลูกคนกลางของครอบครัวจักรวาลนี้ หลุมดำมวลปานกลาง พวกมันใหญ่เกินกว่าที่จะถือกำเนิดจากดาวฤกษ์ที่ยุบตัว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า พวกมันอาจถูกสร้างขึ้นเมื่อหลุมดำหลายหลุมรวมกันเป็นหนึ่งหลุม และแม้ว่าพวกมันจะครองกาแล็กซี่ไม่ได้ อย่างน้อยพวกมันก็กลืนกินดาวฤกษ์ใกล้เคียงได้ ก็ดีแล้วนี่เนอะ แต่คุณรู้ไหมว่าใครครองกาแล็กซี่ได้ ก็สัตว์ประหลาดขนาดมหึมาในจักรวาลของเราไง หลุมดำมวลยวดยิ่ง พวกมันเป็นยักษ์ที่มีมวลตั้งแต่ล้านถึงพันล้านเท่าของดวงอาทิตย์ของเรา และพวกมันมีบทบาทสำคัญในการเติบโตและการก่อตัวของกาแล็กซี่เจ้าบ้านของพวกมัน สุดท้ายก็มีหลุมดำมวลอภิมหายิ่งยวด เชื่อผมเถอะ คุณแม้แต่จะจินตนาการถึงขนาดและมวลของเจ้าพวกนี้ไม่ได้เลย ความน่าสะพรึงกลัวแห่งจักรวาลเหล่านี้หายากมาก แต่หลุมดำเหล่านี้ที่เรารู้จักนั้นกลืนกินทั้งกาแล็กซี่ได้เหมือนแพ็กแมน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเข้าใกล้หลุมดำมากเกินไปล่ะ หรือยิ่งไปกว่านั้น คุณจะเห็นอะไรในช่วงเวลาสุดท้ายของคุณ อืม ขั้นแรก คุณก็ไปถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ มันเหมือนกับจุดที่ไม่หวนกลับ ขอบเขตที่มองไม่เห็นที่เป็นเส้นแบ่งของขอบเขตหลุมดำ และนี่คือตอนที่อะไรๆจะเริ่มแปลกสุดๆ ยกตัวอย่างเช่น เวลาจะเริ่มเดินช้าลง ไม่ใช่สำหรับคุณ แต่สำหรับคนภายนอกที่เฝ้าดูคุณจากระยะปลอดภัย ถ้าคุณถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ คุณจะไม่รู้สึกแตกต่างไปจากเดิม แต่ถ้าคุณกำลังดูคนอื่นถูกดูดเข้าไป คุณจะเห็นพวกเขาช้าลง และในที่สุดก็หยุดนิ่ง เหมือนคลิปที่ถูกกดหยุด เมื่อคุณเข้าใกล้มากขึ้น คุณก็จะเริ่มเห็นบางสิ่งที่สวยงามและชวนตะลึง แรงโน้มถ่วงจะทำให้แสงรอบตัวคุณโค้งงอและบิดเบี้ยว ทำให้เกิดเอฟเฟกต์กระจกเงาที่น่าสนุก คุณอาจเห็นรัศมีของแสงรอบๆหลุมดำ เรียกว่าวงแหวนโฟตอนหรือไอพ่นของอนุภาคพลังงานสูงที่ถูกพ่นออกมาจากขั้วของหลุมดำ แม้คุณจะเข้าใกล้หลุมดำมาก แต่ก็จะไม่รู้สึกถึงผลกระทบมากมายเท่าไหร่นัก แต่ถ้าคุณข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์แล้ว ก็จะไม่มีทางย้อนกลับได้ ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกซะแล้วล่ะ หลังจากข้ามเขตแดนนี้แล้ว คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย สำหรับคนที่มองคุณจากข้างนอกก็จะเหมือนกับว่าจู่ๆคุณก็หายตัวไป ในระหว่างนั้น คุณอาจเริ่มรู้สึกยืดๆเหมือนเส้นสปาเกตตี้ นี่เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงมากจนดึงคุณไปในทิศทางต่างๆพร้อมกัน มีแม้กระทั่งคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า spaghettification ซึ่งก็คือการยืดให้เป็นสปาเกตตี้ ในเมื่อตอนนี้คุณอยู่ในหลุมดำแล้ว คุณก็จะเริ่มมีภาวะเอกฐาน มันเป็นจุดที่มีความหนาแน่นไร้ขีดจำกัดที่ใจกลางหลุมดำ ที่ซึ่งสสารทั้งหมดจะถูกบดขยี้ให้เหลือเพียงจุดเดียว มันเหมือนกับการพยายามใส่ช้างเข้าไปในกล่องไม้ขีดเล็กๆ ทุกอย่างจะถูกบดเข้าด้วยกันจนเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งหมายความว่าถึงเวลาต้องโบกมือลาแล้วล่ะ ผมว่านะ และถ้าทั้งหมดนั้นฟังดูน่ากลัว นี่คือข้อเท็จจริงที่น่าสนุกอีกข้อ หลุมดำไม่ได้หายากเลย ที่จริงแล้วมีหนึ่งหลุมในใจกลางของกาแล็กซี่แต่ละแห่ง รวมถึงทางช้างเผือกของเราด้วย งั้นหมายความว่าสุดท้ายพวกเราก็จะถูกดูดเข้าไปงั้นหรอ และถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เอาล่ะ มาดูกัน ลองจินตนาการว่ามีหลุมดำที่เข้าใกล้ระบบสุริยะของเรา ในตอนแรกมันดูเหมือนเป็นแค่จุดเล็กๆในระยะไกล แต่เมื่อมันเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แรงดึงดูดของมันจะเริ่มสร้างความเสียหาย ดาวเคราะห์เริ่มเบนออกนอกเส้นทาง ดาวเคราะห์น้อยถูกเหวี่ยงออกจนหลงทิศ และดาวหางแตกเป็นล้านล้านชิ้น แต่ก็เหมือนกับการรอให้อาหารมาเสิร์ฟในร้านอาหาร ส่วนที่แย่ที่สุดยังมาไม่ถึง <laughs> ผมชอบมุกดีนะ ในไม่ช้า หลุมดำที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้มาถึงโลก แรกสุด ชั้นบรรยากาศของโลกจะถูกดึงเข้าหาหลุมดำ ทำให้เกิดลมพายุขนาดใหญ่และจะมีคลื่นขนาดใหญ่ในมหาสมุทร น้ำเองก็ถูกทำให้ปั่นป่วนโดยแรงโน้มถ่วง ลองนึกภาพทะเลและมหาสมุทรยืดออกสิ สนามแม่เหล็กโลกเกิดจากการเคลื่อนที่ของเหล็กหลอมเหลวในแกนกลางของดาวเคราะห์ แต่ตอนนี้แรงไทดัลที่รุนแรงของหลุมดำจะขัดขวางการเคลื่อนที่นี้ ทำให้สนามแม่เหล็กอ่อนกำลังลงและบิดเบี้ยว ทั้งหมดนี้จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่และภูเขาไฟระเบิด เนื่องจากเปลือกโลกและเนื้อโลกถูกแยกออกจากกัน โครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีทั้งหมดจะถูกทำลายจนหมดสิ้น อาคาร สะพาน และถนนจะพังยับ โอเค กดปุ่มหยุดก่อน ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ไม่หรอก ไม่ต้องกังวล คุณจะไม่ได้เห็นทั้งหมดนั้น เพราะคุณคงจะรู้สึกถึงผลกระทบของหลุมดำมาก่อนหน้านี้มากแล้ว เอาล่ะ กลับสู่อนาคต เราจะสูญเสียสนามแม่เหล็กไปตั้งแต่ก่อนที่ทุกอย่างจะพังลง และนั่นไม่เพียงแต่สภาพอากาศจะเลวร้ายเท่านั้น แต่เราจะยังได้รับรังสีที่รุนแรงอีกด้วย รังสีแกมมาและความร้อนจากหลุมดำเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้อย่างมาก บอกลาธรรมชาติที่สวยงามทั้งหมดของเราได้เลย อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ซวยอยู่เพียงลำพัง ไม่ใช่แค่เราได้รับผลกระทบจากหลุมดำ ซึ่งอาจจะแย่กว่าเดิมซะอีก เมื่อสัตว์ร้ายตัวนี้กลืนกินทั้งระบบสุริยะ มันจะกินทุกสิ่ง ผลกระทบในทันทีอย่างหนึ่งคือการหยุดชะงักของวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุอื่นๆทั้งหมด ดาวเคราะห์จะเริ่มบิดเบี้ยวและยืดออก พื้นผิวของพวกมันบิดเบือนเหมือนโลหะหลอมเหลว ดวงอาทิตย์เองก็จะได้รับผลกระทบ พื้นผิวของมันบิดเบี้ยวเหมือนปูนอุดรูรั่ว และใช่แล้ว ทั้งหมดนี้แค่จินตนาการถึงก็น่ากลัวแล้วล่ะ แต่ตอนนี้พักหายใจและผ่อนคลายกันเถอะ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นหรอก นี่คือชีวิตสดใสนะ จำได้ไหม โอกาสในการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ที่น้อยนิดของคุณนั้นยังมีมากกว่าโลกที่จะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำซะอีก หลุมดำที่ใกล้ที่สุดของระบบสุริยะของเราชื่อไกอา บี เอช หนึ่ง มันถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีแสง ไกอา บี เอช หนึ่ง มีมวลประมาณ สิบ เท่าของดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้มันเป็นหลุมดำมวลเท่าดาวฤกษ์ ตัวมันเองไม่ได้น่าสนใจมากนัก แต่การค้นพบนี้ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ประหลาดในจักรวาลเหล่านี้ แต่อย่างที่คุณก็ได้รู้แล้ว แม้แต่หลุมดำที่ใกล้ที่สุดก็ยังอยู่ห่างถึงพันกว่าปีแสง พวกมันเคลื่อนที่ช้ามาก และพวกมันจะไม่มีทางเข้าใกล้ระบบสุริยะของเราจนก่อให้เกิดภัยคุกคามได้ เฮ้ย แต่คุณบอกว่ามีหลุมดำอยู่ใจกลางทางช้างเผือกไม่ใช่หรอ นั่นไม่ได้หมายความว่าในที่สุดมันก็จะกลืนกินกาแล็กซี่ของเราทั้งหมดหรอกหรอ คุณคงถามแต่อาจไม่ได้ทำเสียงแบบนั้น แต่ไม่ต้องกังวล คำตอบที่ถูกต้องคือไม่ หลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเราชื่อว่า Sagittarius A Star คุณอาจจำได้จากภาพถ่ายเบลอๆที่เป็นไวรัลทั่วอินเทอร์เน็ตเมื่อไม่กี่ปีก่อน หลุมดำนี้มีมวลมากจริงๆ และมีแรงดึงดูดที่รุนแรง เหมือนกับนักเรียนม สอง ที่มีแฟนคนแรก แต่มันยังเป็นเหมือนถั่วเม็ดเล็กๆที่จะมีผลกับวัตถุที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น วัตถุในกาแล็กซี่ต่างก็ใหญ่เกินไปและเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าที่จะถูกหลุมดำดึงเข้าไป แต่พวกมันก็ยังคงเป็นวัตถุที่น่าสนใจสำหรับการศึกษาอยู่ดี นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขความลับของหลุมดำ และถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่เป็นอันตรายต่อเรา แต่พวกมันก็ยังเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงพลังอันเหลือเชื่อของจักรวาลของเรา ตอนนี้ผมคิดว่า ผมจะหันความสนใจไปที่พลังอันน่าทึ่งของช็อกโกแลตแทน